จาน
ผมพอถ่ายผมกดดัน
ถ่ายแล้วกดดันก็ต้องกดดันตักใส่ตักใส่ไปเลยนี่
ขออนุญาต
มีทอดมันกุ้งนะแถม2ชิ้นนะครับ แล้วก็ โอ้โหไก่นี่ 70 บาท จุกๆอ่ะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว จ่ายตังค์เลยนะครับเห็นว่า70 บาทนะครับนี่ครับ นี่นะ
ญาติครับ สู้นะครับ
เราต้องบันทึกด้วยใช่ไหม
160
นี่นะ ป้อนข้อมูล อ๋อมีบิน เรียบร้อยโอ้โหทำเป็นในนี่เลยนี่ บินมีใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่าตรงไหนดี
ผมถือเองก็ได้ครับไม่เป็นไรนี่ ไปแล้วไปกินแล้วนะครับ ร้านตาเหลิม มาก็มีโต๊ะนั่งกินนะครับนี่นะฮะ ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลย นี่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ตาเหลิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมเยียนร้านหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้เลยเหรอ
อ๋อใช่ครับพอดี
ยังไงเนี่ย
มันเป็นข้าวยำครับผม
พยายามขายที่ไหนอะ
เนี่ยครับผมทำขายครับข้าวยำ
อ๋อแล้วเขากินที่ไหนนะ
ก็เนี่ยครับนั่งทานเขาก็นั่งทานอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อเหรออย่างนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้พอดีน้องข้างร้านมันทั้งหมดมัน70 บาทครับ
เนี่ย70 บาท
ใช่
เดี๋ยวผมกินเลยดีกว่า
<laughs> ได้ครับผม
เดี๋ยวทำให้ผมหน่อย 70นะนี่นะครับก็ร้านตาเหลิม
ได้ครับ
เจ้าเก่าแต่ ขยายล็อกเพิ่มนะ
อย่างเงี้ยนอนแบบ2 วีคอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับ กำลังหิวข้าวเลยเจอแบบเมื่อกี้ สวัสดีครับเมียตาเหลิม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ข้าวทอดไก่ค่ะ
อ๋อ
หม้อเล็กหม้อเล็ก
ไก่อะไรก็เรียกไก่อะไร
อันนี้สันในค่ะ
ไก่ทอดแป้งเหรอชุบแป้งทอดเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายคู่ก็ทอดมันนะทอดมันยังไม่ทอดเหรอ
ก่อน
นี่อันนี้ก็ทอดมันเดี๋ยวก็ต้องทอดนะทอดมันตาเหลิม ขายดีเทน้ำเทท่าอันนี้คือไว้ต้มทอดอะไรนะ
ทอดไก่ค่ะทอดไก่นะ
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยทำแบบเมื่อกี้ผมเลย น่ากิน นี่ลูกค้าสั่งเพิ่มแล้วก็ทำเพิ่มเนาะ
อืม
อันนี้อีก5 ชิ้น โอ้สีสวยงาม เนื้อเนียนจริงๆ
ต้องเจออย่างนี้เหรอคะ
สองชิ้นนี้ก็ใกล้สุกแล้วเอาของใหม่ลงไป5ชิ้น
เอาไปลองทานดูค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ 30 อันนี้ ข้าวเหนียวมีสองแบบค่ะ มีไม่นานทานกับหมูสับธรรมดา 5 บาทค่ะอ๋อไม่ใช่อันนี้40
แบบนี้จะทันใจลูกค้าไหมเนี่ย
น่า
ปกติทอดไว้ก่อนนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวคนต้องทอดมันต่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้อง
นี่
เออ
อันแรก
อันนี้ใช้กระทะนี่เลยอะไม่ได้เนาะกระทะทอดมันกุ้ง
ไม่
ไม่ได้ค่ะน้ำมันคนละ
ได้ครับมันน้ำมันมันไม่ได้
เออน้ำมันคนละแบบอ่ะ
แบบกัน พอไอ้พวกนี้มันมีเครื่องปรุงไงคะเครื่องปรุงมันเยอะมันจะขึ้นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วน้ำมันก็จะเหนียว
อ๋อ น้ำมันปาล์มเหมือนกันไหมหรือคนละอย่าง
ปลาเหมือนกันค่ะ
ปาล์มเหมือนกันเนาะ
ใช่
ครับเดี๋ยวเขาฮิตน้ำมันมะกอก
เออ
ล่าสุดที่มีข่าว
ใช้ได้เหรอ
ไม่ครับที่แบบแพงๆครับ น้ำมันมะกอกทอดจานละพันอะไรของเขาเนี่ย
อ๋อ นี่ คืนนี้ขายตลาดยังเน้นขนาดนี้อ่ะ
โอ้พยายามจะให้ พอถ่ายผมเขินเลย
จริงๆ เอาอะไรโปะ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 ไปก็ไม่ก็ได้ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันจะไม่เหมือนปก
ถ่าย คือ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาขายอาหารอะไรผมรู้สึกว่าการที่ลูกค้าถ่ายรูปอะจะทำให้ขายดีที่สุดนะ
อ่าเราต้องทำให้คล้ายๆปกหรือเหมือนปกมากที่สุดที่เราถ่ายรูปลงไปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับบางทีคนบางทีแบบว่า
ข้าวไก่ย่าง
ส่วนใหญ่ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปสวยคนจะชอบนะครับ
อืมแล้วมากินจริงๆมัน
ก็ต้องอยู่ที่รสชาติทีนี้รสชาติก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าจะต้อง
ไม่เหมือนในรูป
ตัดสินอีกทีหนึ่งเป็นอย่างรอง
รสชาติความสะอาดนี่สำคัญกว่า
ใช่ครับสำคัญกว่า
นะสำคัญกว่าอย่างอื่นเลย
ที่ร้านจะเน้นที่ความสะอาดที่สุดก่อนอย่างแรก
อือฮึ
สังเกต จะใส่หมวกกัน <laughs> ถึงไม่ถ่ายก็ใส่หมวกตลอดถ้า
เอ อ
มาทุกครั้งครับ
เส้นผมลงไปเส้นนี้เป็นเรื่องเลยนะ
ไม่ได้ครับเพราะ
เป็นเรื่องเลยนะ
ว่า
ย่างไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนูจะทาน
เนี่ยเบื้องหลังนะตาเหลิมจะเวลาจะทำให้ทุกคนกินก็แบบนี้นะครับปานีตเน้นนะครับ
อาจจะ <laughs> ผมเนี่ยครั้งแรกนะครับเพิ่งหั่นแตงกวาไม่เคยหั่นเลย
นะ
ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้ชามที่สองวะเนี่ย
อันนี้ใช่ครับครั้งที่สองครับ
อ๋อผมไม่ได้ชามแรก
อ๋ออันนี้สามแล้วครับขอโทษที
อันนี้สามแล้วนะ
นี่ที่สามแล้วครับ
เออเลขสวย
เออไม่เอาแค่มากเนาะ
นี่สาม
ได้ค่ะ
นี่ ยังมีทอดมันกุ้งตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวก็ต้องทอดนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง Delivery เลยนะทอดมันกุ้งนะครับ จานหนึ่งใช้ไก่กี่ชิ้นอ่ะ
ปกติถ้าเป็น40ได้ประมาณ2ชิ้นค่ะถ้าหั่น
อ๋อ
แล้วก็ยำ
นะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านดีกว่านะหน้าร้านสวยงาม อันนั้นลูกค้านั่งรอเหรอ
อ๋อลูกค้านั่งรอร้านไก่อยู่
อ๋อรอร้านไก่นี้นะ
ครับผม ทอดไก่อยู่ครับ
ร้านไก่นี้ก็เห็นนั่งเห็นขายนานแล้ว เนี่ยอยู่ติดกันนะคะแถมไปเลยนะครับอันนี้ร้านไก่กอและ30 บาท ไก่กอและมันคือไก่อะไรภาคใต้ปะ
ใช่ค่ะ
นะ มีขมิ้นสมุนไพรนะครับกระเทียมพริกไทยนะ เพิ่มเติมไปแล้วนะครับสักร้านหนึ่งนะ เนี่ยอันนี้ก็คือร้านทอดมันกุ้งนะ คนขายชื่อตาเหลิมนะครับ ตาเหลิมแต่ยังหนุ่มอยู่นะ เนี่ยทอดมันกุ้งกล่องละ50 บาท5 ชิ้นนะครับประมาณนี้เลยนะ ติดกันก็เป็นร้านยำ ตลาดนี้ยังว่างนะพ่อค้าแม่ค้ามาติดต่อเปิดขายได้นะครับ ราคาไม่แพงนะคะเจ้าที่ สำหรับมือใหม่นี่ เปิดได้นะ ผมถือเองก็ได้ครับไม่เป็นไรนี่ ไปแล้วไปกินแล้วนะครับ ร้านตาเหลิม มาก็มีโต๊ะนั่งกินนะครับนี่นะฮะ ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลย นี่นะครับ เนื้อแบบ เนียนๆแล้วก็ ออกชมพูชมพูหน่อยๆ สีสวยมาก สุกนะครับ70 บาท อันเนี้ยเยอะๆ ทอดมันอย่างเงี้ยนะครับ2 ชิ้นปกติก็ชิ้นละ10 บาทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้าวก้อนเบลเลอร์นะฮะเนี่ยก้อนใหญ่ๆเลย ให้เยอะมาก อร่อยระดับภัตตาคาร ราคาไม่น่าใช่70อ่ะ น่าจะมี100กว่าแต่ที่เขาขายแค่70ผมกินข้าวไม่หมดหรอก ถ้ากินเฉพาะไก่อย่างเดียวหรือว่าทอดมันอีก2ชิ้นนะก็จุกแล้ว ยำได้ที่กำลังดีครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม Amazon Channel ขอบคุณทุกท่านครับร่ำรวย เฮงๆทุกท่าน หลับฝันดีสบายสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ